ผลการตรวจร่างกายของคุณ เราพบชิ้นเนื้อซึ่งไม่ค่อยดีนักอยู่ในปอดของคุณ เราพบว่าคุณ เป็นมะเร็งในปอด
เกิดอะไรขึ้นกับเธอกันแน่ ในภาพเอ็กซเรย์มีจุดสีขาวที่บ่งบอกถึงลางร้ายปรากฏอยู่ และแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นกับเธอนั่นก็คือมีเซลล์มะเร็งอยู่ในปอดของเธอ ซึ่งเป็นสิ่งที่เธอไม่ได้คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นเลย โรคมะเร็งรังไข่ โดยปกติการที่เกิดมะเร็งรังไข่นั้นมีความร้ายแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้แต่ว่าทำไมถึงเกิดมะเร็งรังไข่ของจันทิมาได้ สาเหตุเริ่มต้นนั้นเกิดขึ้นจากการปวดท้องประจำเดือนหลังจากคลอดลูกนั่นเองในขณะที่โรคเยื่อบุโพรงมดลูกอักเสบยังไม่หายดี เธอก็มัวแต่ห่วงเรื่องการดูแลลูกและบรรเทาอาการปวดท้องโดยการทานยาที่ซื้อมาโดยไม่ได้ไปพบแพทย์เธอจึงไม่รู้ตัวว่ากำลังเผชิญกับโรคร้ายอยู่ และเมื่อปล่อยให้เวลาผ่านไป โรคเยื่อบุโพรงมดลูกอักเสบนั้นจึงได้เปลี่ยนไปเป็นมะเร็ง จึงทำให้ท้องน้อยขยายใหญ่ขึ้นและมีอาการปวดท้องอย่างรุนแรงถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เวลาของการมีประจำเดือน เซลล์มะเร็งนั้นจะขยายใหญ่ขึ้น อาการเหล่านี้เป็นสัญญาณอันตรายที่ทำให้เราพบว่ากำลังเป็นมะเร็งในรังไข่ได้หากจันทิมาใส่ใจในอาการที่เกิดขึ้น
ได้สิครับ เดี๋ยวผมจะสั่งยาแก้ปวดให้นะครับ แต่ว่าอย่างที่ผมเรียนให้ทราบแล้วนะครับว่า ขอให้คุณดูแลตัวเองให้ดีๆ ถ้ามีอาการปวดท้องโดยที่ไม่มีประจำเดือน หรือว่าท้องขยายโตขึ้น ขอให้คุณมาพบหมอทันทีเลยนะครับ
ถ้าในตอนนั้นเธอทำตามที่หมอสั่งอย่างเคร่งครัด ก็คงจะไม่ต้องประสบกับโรคร้ายนี้ แต่ด้วยความที่จันทิมานั้นกังวลอยู่แต่เรื่องการเป็นหมันหลังจากที่เธอตั้งครรภ์ จึงทำให้ความกังวลใจเหล่านั้นหายไป พร้อมกับการที่เธอควรจะไปรับการตรวจตามที่แพทย์สั่งอีกด้วย จากนี้มะเร็งร้ายนั้นกำลังจะแพร่ขยายไปทั่วร่างกายของจันทิมาแล้ว การที่เธอมีอาการไออยู่บ่อยนั้นเป็นเพราะว่ามะเร็งที่เกิดขึ้นได้แพร่ขยายไปเก็บสะสมอยู่ที่เนื้อเยื่อปอดทำให้ไปกดทับปอดอยู่ ลักษณะพิเศษของมะเร็งรังไข่ก็คือการแพร่ขยายอย่างรวดเร็วของเซลล์มะเร็งนั่นเอง และเนื่องจากมีอาการแสดงให้เห็นน้อย ทำให้ไม่สามารถสังเกตได้ง่าย ทำให้หลายคนที่เป็นโรคนี้กว่าจะตรวจพบว่าตัวเองเป็นมะเร็ง ก็ลามไปถึงปอดซะแล้ว เป็นเวลา1 ปีที่มะเร็งร้ายแพร่กระจายอยู่ในร่างกายของจันทิมา กลไกการเกิดมะเร็งที่รังไข่นั้นยังไม่ทราบแน่ชัด แต่การบริโภคไขมันจากสัตว์ในปริมาณมากก็เป็นสาเหตุหนึ่งของการเกิดมะเร็งรังไข่เช่นเดียวกัน จำนวนผู้ตายจากมะเร็งรังไข่นั้นมีถึง 4,000 คนต่อปี และเพิ่มจำนวนขึ้นถึง 8 เท่าในรอบ 50 ปีนี้ ส่วนใหญ่แล้ว โรคเยื่อบุโพรงมดลูกอักเสบนี้เป็นโรคที่ไม่ร้ายแรง แต่ว่าจะต้องระวังเป็นอย่างยิ่ง ว่าถ้าปล่อยละเลยเอาไว้ โรคนี้ก็จะสามารถพัฒนาไปสู่มะเร็งรังไข่ได้ คุณเคยมีปัญหาเกี่ยวกับการปวดท้องประจำเดือนบ้างหรือไม่ เคยไปตรวจแล้วพบว่าตัวเองเป็นโรคเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่หรือไม่ เวลาที่ไม่มีประจำเดือน เคยปวดท้องบ้างหรือไม่ หากยังปล่อยทิ้งไว้แบบนี้ คุณอาจจะเป็นผู้โชคร้ายคนต่อไปก็ได้
ดูแล้วเป็นไงครับ ถ้าคิดกลับกัน
อะไรก็เป็นได้หมดอ่ะคือโอ้ว่าเป็นนิดเป็นหน่อยต้องรีบไปหาคุณหมอแล้วอะแล้วก็ไม่ใช่แบบโอ้โหปักใจเชื่ออย่างนึงคือต้องตรวจดีๆให้มัน นะสุดๆไปก่อนเลยอ่ะ
เอ๊นะครับ
น่ากลัวค่ะ แล้วก็เอ็กก็เป็นโรคไอ้นี่ด้วยค่ะ เยื่อบุ แต่คือจริงๆแล้วอย่างที่เขาบอกอะค่ะ คนไทยประมาณ1 ใน 5ที่เป็นใช่ไหมคะก็มีคนเป็นเยอะอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวต้องไปตรวจแล้วค่ะ <laughs> กลัวเหมือนกันค่ะ
คนไทย1 ใน 5ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็นั่นก็อยู่5คนเนี่ยครับ
ไม่เป็นไรอยู่
เอ๊ะทำไมที่ประกวดนางงามได้ที่หนึ่งนะชอบจังเลยอ่ะ คุณประไทยแล้วครับ
ก็มองแล้วก็ปลงอะค่ะ เชื่อไหมคะโลกนี้ อาจจะมีมาตั้งแต่โบราณโบราณก็ได้ สมมุติว่าถ้าเราอยู่บนเขาห้วยตึงเท่าหรือว่า
เชียงใหม่นู่นเลย
เชียงใหม่หรืออยู่ในป่าในดอนอะสมมติเราเป็นอย่างเงี้ยมันก็ธรรมชาติก็กำจัดคันไปโดยธรรมชาติถูกไหมคะเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาแต่ถ้าเกิดเราอยู่ในเมืองถ้าเกิดว่าชีวิตเรายังมีคุณค่าเราอยากจะมีชีวิตอยู่ต่อหรือเราอาจจะอยู่แล้วทำประโยชน์ให้คนอื่นได้อีกก็รักษาไปถ้าเรารู้สึกว่าอยากจะรักษาตัวต่อไปอย่างเงี้ยค่ะอย่าไปซีเรียสแต่เป็นแล้วเนี่ยบางทีคนที่รักเราอะไรเราอยู่เยอะแยะเราก็รักษาให้ตัวเองนะดีขึ้นอย่าไปซีเรียสค่ะโรคภัย
ถ้างั้นถามคำนี้ครับมีใครใน5ท่านที่คิดว่าเป็นโรคนี้บ้างครับ
ไม่
คุณประไทยไม่พี่จิ๊ก
ไม่ฉันพอละ
ก็บอกไปตั้งแต่ที่แรกแล้วว่าพี่จิ๊กจะเป็นโรคคัน
โรคคัน
แต่นี่ที่พูดก็จะไม่มีคนเชื่อแต่จริงๆค่ะ
เป็นโรคคัน
เป็นโรคคันมาตั้งแต่เด็ก พี่จะเป็นตามผิวคันจะไม่เคยปวดเมื่อยปวดหัวตัวร้อนอะไรจะไม่ปวดแต่คันอย่างเดียว
แพ้ที่ผิวหนัง
คันตลอดคัน
คุณแหวนนะ คิดว่าไหม
คิดว่าไม่น่าค่ะนอกจากมันลามหรืออะไรเงี้ยแต่ตรวจมาก็ไม่มีแต่ก็ไม่แน่อาจจะยังไม่ได้ตรวจไปลึกขนาดนั้น
ครับคุณเอ๊นะครับ
หนูไม่อยากเป็น
ไม่อยากเป็นนะผมก็ไม่อยากให้ใครเป็นเลยนะฮะ คุณโอครับ
ไม่อยากค่ะไม่คิดว่าใครจะเป็นว่า
ไม่มีใครรู้ด้วยแล้วก็ไม่มีใครอยากเป็น
ครับผม
เพื่อให้ รู้เท่าทันโรคนะคะ แล้วก็ทันท่วงทีการป้องกันและรักษา แขกรับเชิญทั้ง 5 ท่านของเราก็ได้ทำการตรวจร่างกายเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยการตรวจที่เรียกว่าการวัดค่า CA 125 ในเลือดค่ะ
นี่คุณเอ๊ะนะครับ
ค่ะ นี่ก็เป็นการตรวจวัดค่า CA 125 ในเลือดนะคะ
หมอพีครับ CA นี่มันคืออะไรครับหมอพีฮะ CA 125
เป็นสารตัวหนึ่งค่ะที่ผลิตออกมาจากเยื่อบุจากอวัยวะในร่างกายเราเช่นตับอ่อนหรือไม่ก็รังไข่ค่ะ
เป็นสารตัวหนึ่งที่อยู่ในร่างกายใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เรียกว่า CA 125 นะครับ
ค่ะ ซึ่งมันอยู่ในเลือดของเราเนี่ยค่ะ แล้วก็เจาะเลือดไปประมาณ5 cc นะคะ
โอ้ยเห็นเข็มแล้วแหมเสียวจังเลย
น่ากลัว
ครับ
ค่ะ แล้วเราก็จะส่งเลือดไปที่ห้องแลบของโรงพยาบาลพญาไทนะคะ แต่ไม่ต้องกลัวว่าหลอดเลือดแต่ละหลอดจะสลับกันค่ะ เพราะว่าทางโรงพยาบาลเนี่ยได้ปริ้นชื่อแล้วก็แปะไว้ที่หลอดเลือดเรียบร้อยแล้ว เพื่อที่จะได้ไม่สับสนนะคะ
เดี๋ยวสลับกันแล้วยุ่งเลย
ค่ะ จากนั้นเราก็เอาหลอดเลือดทั้ง 5 หลอดเนี่ยนะคะ ไปเข้าเครื่องปั่นเลือดค่ะ เลือดก็จะแยกตัวกันเม็ดเลือดแดงก็จะตกตะกอนข้างล่าง
เพื่ออะไรครับไปปั่นนี่เพื่ออะไรฮะหมอพี
เพื่อแยกส่วนประกอบในเลือดอะค่ะ ค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเอาหลอดเลือดหลอดนั้นนะคะ ไปเข้าเครื่องอีกเครื่องหนึ่งค่ะ ชื่อว่าเครื่อง automate ค่ะ
ครับ
เพื่อที่จะดึงน้ำเหลือง ออกไปผสมกับสาร CA 125 ในเครื่อง
ครับ
แล้วเครื่องก็จะคำนวณค่าต่างๆ ก็จะปริ้นค่าออกมาค่ะ
ครับ เอาละครับ มาแล้วนะครับ อยู่ในมือผมเป็นผลการตรวจร่างกายของแขกรับเชิญทั้ง 5 ท่านนะครับ ใครครับที่จะเข้าข่ายเสี่ยงเป็นมะเร็งรังไข่
ค่ะ
จากการวัดตัวค่า CA 125 ถ้าปกตินะครับ ไม่เป็นอะไรเลยนี่คือห้ามเกิน 35 unit ต่อมิลลิลิตร มากกว่า 35 unit ต่อมิลลิลิตร ถือว่าเข้าข่ายเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งรังไข่
ใช่ค่ะ แล้ววันนี้เราก็ได้เตรียมพื้นที่ Red Zone นะคะ
ครับ
สำหรับผู้ที่เข้าข่ายเสี่ยงจะเป็นโรคมะเร็งรังไข่มากที่สุดใน 5 ท่านนี้ค่ะ
คุณผัดไทยครับ
จ้า
คุณผัดไทยครับ
เรียกทำไมไม่รู้จักเหรอ
ผมจะเฉลยแล้วนะครับ
ตื่นเต้น
คุณผัดไทยครับ อย่าให้เกิน อย่าให้มากกว่า 35 มิลลิลิตรนะครับ คุณผัดไทยครับ 20.4 มิลลิลิตรครับ
น้อยเนาะ
น้อย
น้อยกว่าเกณฑ์ปกติค่ะ
หนูแหวนครับ อย่ามากกว่า 35 นะครับ ถ้ามากกว่า 35 อยู่ที่ red zone นะครับ คุณผัดไทยรอดไปแล้วนะครับ หนูแหวนครับ 3
มีโหเพลงบิวด้วยอ่ะ
34.9 ครับ โอ้โห
โอ้โห
34.9
ตายละ
และคนต่อไปค่ะพี่ธง
มาแล้วครับนะฮะคุณผัดไทยผ่านไปแล้วนะครับคุณแหวนผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะครับ น้องเอครับ
เสียงอย่างเงี้ย นั่งของกดดันเนาะเสียงอย่างนี้เลย
เสียงอย่างเงี้ย
ร้อนแหละ
3 3 37.2 ครับ
ยังไม่ได้เป็นยังไม่ได้เป็นยังไม่ได้เป็น
อันนี้ก็เปรียบเทียบวัดเฉยๆนะครับก็คุณเอต้องอยู่ที่เลสโซนนะครับผมเชิญเลยครับเชิญคุณเอก่อนเลยครับ เหลืออีก2ท่านนะครับขอยกมือขึ้นนะครับ คุณนวรัตน์ยุคตนันนะครับคุณโอภักจิลานะครับผมคุณโอภักจิลานะครับอย่าให้มากกว่า35นะครับ ผลที่ไปตรวจมานะครับคุณโอครับ คุณโอนะครับ
ไม่จริงไม่จริง ไหวไหมเนี่ยพี่
40.2 ครับ
ไม่สูงเงี้ย
โอ้โห
คุณโอเชิญครับคุณโอเชิญครับ
ใครจะไปรู้นี่ไหวไหมเนี่ย
นี่นะ50แล้วบอกเนี่ย
ไม่อยากนั่งอย่างนี้เลยอ่ะ
หน้ายังอ่อนๆเลยอายุตั้ง40แล้วเหรอเราอ่ะ
เอาละครับ
แอบเองนะ
คุณนวรัตน์ยุคตนันครับ
กลัวมาก กลัวมาก
ไม่น่าเชื่อนะครับ มากกว่า35เข้าไปนั่งที่เลสโซนแต่ถ้าน้อยกว่านั่งอยู่กับที่คุณนวรัตน์ครับ 9.8 มิลลิลิตรครับ
น้อยมาก
น้อยมากเลยค่ะ
ทั้งที่เขาเป็นคนหน้าเลือดนะเนี่ย ทำไมเลือดตามอยู่เนี่ย
โอ้โห
ไม่ยุติธรรมเลยเขาหน้าเลือดมากนะพี่
ผมบอกไม่ได้ครับนี่คือผลจากการไปตรวจมาใช่ไหมครับหมอพีครับ
ใช่ค่ะ
คนที่จะให้คำตอบต้องเป็นคุณหมอเท่านั้นนะครับแล้วให้มีคำถามไว้นะครับว่าจะถามอะไร
ค่ะคุณโอและคุณเอก็อย่าเพิ่งเครียดไปค่ะเพราะว่าช่วงหน้าเดี๋ยวเราจะมีคุณหมอผู้เชี่ยวชาญเรื่องโรคนี้โดยเฉพาะนะคะโรคมะเร็งรังไข่เนี่ยค่ะจะมาให้คำอธิบายคำแนะนำต่างๆนะคะเดี๋ยวเราไปพบกับคุณหมอช่วงหน้าค่ะ
เชิญครับ